สวัสดีค่ะ กัน Life in Denmark นะคะ วันนี้เจอกันอีกแล้วนะคะทุกคนนะคะ วันนี้นะคะจะมาขอแบบว่าเม้าท์มอยเกี่ยวกับสามีหน่อยนะคะ เพราะว่าใช้เงินแบบว่าสุรุ่ยสุร่ายเหลือเกินนะคะ ก็เลยจะมาเล่าสู่กันฟังนะคะทุกคนนะ สามีเนี่ย เขาจะเป็นคนไม่ค่อยโอ้อวดนะคะ เขาจะบอกเสมอว่าเออฉันมีไม่ได้มีเงินมากนะอะไรอย่างนี้นะ แต่พี่กันก็ไม่ได้ไปสนใจเงินเขาหรอกนะแต่ว่าเขาอะชอบซื้ออะไรที่มันแบบว่าสิ้นเปลืองอะซื้อที่แบบว่าเราคิดว่ามันไม่ได้มีประโยชน์นะคะทุกคนบางทีมันไม่ได้ มันไม่จำเป็นต้องมีนะคะ คนเราอะคุณจะต้องรู้ก่อนนะว่าระหว่าง want นะคะกับ need เนี่ยนะ อันไหนที่มันแบบว่า มันจำเป็นเนี่ยถ้าเกิดเรา want อะ want ก็คือต้องการนะคะ เราอาจจะไม่ได้จำเป็นนะคะ แต่ถ้าเรา need อย่างเงี้ยมันจำเป็นมันก็ต้องเป็นต้องซื้อนะคะ เช่นแบบว่าอาหารอย่างเงี้ยมันก็คือสิ่งที่จำเป็นใช่ไหมคะ ยาอย่างเงี้ยมันก็เป็นสิ่งที่จำเป็นอ่ะเออแต่สามีเนี่ยเขาจะชอบซื้ออะไรที่มันมันไม่ใช่นะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเขาซื้ออะไรบ้างนะคะ ที่ว่ามันไม่จำเป็นนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ นี่ค่ะ คิดว่าทุกคนคงรู้จักเนาะเครื่องเนี้ย เดี๋ยวพี่กันจะขึ้นภาพตัวอย่างให้ดูนะคะ เดี๋ยวเผื่อบางคนจะแบบว่ามองภาพไม่ออกนะ เครื่องนี้ก็จะเป็นเครื่องที่ว่าพิมพ์นะคะ พิมพ์ตัวหนังสือนะคะ แล้วเขาก็จะจะออกมาให้เราเป็นสติกเกอร์นะ เราก็สามารถเอาไปแปะตรงนั้นตรงนี้นะคะ อันนี้ลงทุนไปซื้อมาเนี่ย คิดเป็นเงินไทยนะคะ หมื่นกว่าบาทค่ะ นะ มันแพงมากนะ แต่ถ้าเมืองไทยน่าจะไม่ถึงเนาะ เมืองไทยน่าจะหลักพันนะคะ แต่ที่นี่ทุกสิ่งทุกอย่างแพงมากๆเลยนะคะ เนี่ยเขาไปซื้อมานะคะ เอ่อ ตีไปซ้ำหมื่นกับหมื่นห้านะ แล้วก็เอามาแค่ทำแค่มาติดทำป้ายชื่อนะคะ ณัฐพัฒสอนเนี่ย เอาไปติดที่ตู้จดหมายเฉยๆนะคะทุกคน แล้วทุกคนคิดว่ามันจำเป็นไหมอ่ะ เนาะ แค่รายชื่อเนี่ย แค่ชื่อเนี่ย เราพิมพ์ในคอมก็ได้นะคะ แล้วก็ปริ้นออกมา แล้วก็ตัด แล้วก็เอาสกอตเทปเทปแปะนะคะ แค่นั้นก็ได้แล้วนะคะ ไม่จำเป็นต้องซื้อเครื่องนี้เลยนะคะเนี่ย ไปด้วยกันพี่กันก็ไม่รู้ว่าเขาซื้ออะไรนะคะ แต่ว่าพอซื้อกลับมาเราถึงรู้ว่าเขาซื้อ ก็เลยก็ยังว่าเขาอยู่นะว่าจะซื้อทำไม มันไม่ได้จำเป็นนะคะ แต่เขาบอกว่ามันจำเป็น เพราะว่าคุณต้องมีชื่อที่ตู้จดหมายนะคะทุกคน แล้วอีกตัวหนึ่งนะคะที่สามีซื้อที่ว่ามันไม่จำเป็นนะคะ ก็คือแบบว่า ตัวที่ ใช้สำหรับ ขนขนรถจักรยานนะคะ เเดี๋ยวพี่กันขึ้นภาพให้ดูนะคะ นั่นแหละนะ ซื้อมาตัวนั้นก็น่าจะแบบว่า หมื่นกว่าเหมือนกันนะหมื่นเกินหมื่นห้านะคะ ซื้อมาเพื่อที่จะเอาจักรยานนะคะใส่ท้ายรถ รถเก๋งนะคะ แล้วก็ไปนู่นไปนั่นไปนี่ไปออกกำลังกายอย่างเงี้ยค่ะตั้งแต่ซื้อมาเนี่ย <laughs> ห้าเดือนกว่าแล้วค่ะไม่เคยเลยค่ะนะไม่เคยเลยนะว่าจะพาไปปั่นจักรยานที่ไหนนะคะ ใช้แค่ครั้งเดียวก็คือตอนที่ ตอนที่ขับเอารถจักรยานมาเก็บที่ที่อพาร์ตเมนต์ใหม่นี้นะคะนอกนั้นก็ไม่ได้ใช้นะคะเห็นไหมคะมันไม่จำเป็นเลยนะคะ สามีก็เป็นคนสุรุ่ยสุร่ายนะคะแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะเนี่ยเรื่องเพิ่งจะไปทำมาเมื่อเร็วๆนี้นะคะ น่าจะไปทำมาเร็วๆนี้ก็คือมีสองวันก่อนที่เขาจะ ไปนอนกลางถนนนะที่ติดพายุหิมะเขาก็เอารถเข้าศูนย์นะคะเออแล้วพอเมื่อวานก่อนนะเขาก็บอกพี่กันว่าเนี่ยตอนนี้ดีมากเลยนะพัดสอนนะฉันแบบว่ารถฉันนะแบบว่าฉันมีฮีเตอร์แล้วแล้วเขาก็กดให้ดูว่ารีโมทนะคะกดรีโมทนะเออพี่กันก็เลยบอกว่ามันจำเป็นเหรอในเมื่อรถคุณเป็นรถใหม่นะคะซื้อรถใหม่ได้สองปีกว่าเองนะเออฮีเตอร์อะไรคุณก็แบบว่าเออ perfect อ่ะคุณก็ดีแล้วอ่ะคุณจะต้องทำไมจะต้องซื้อตัวนี้นะคะเขาก็เลยให้เหตุผลว่าที่เขาซื้อไอตัวฮีเตอร์ตัวรีโมทคอนโทรลเนี่ยเพราะว่าเวลาเขาตื่นมาเขาจะไปทำงานเนี่ย เขาก็จะกดรีโมทนะคะเพื่อให้รถเขาเนี่ยอุ่นนะคะแล้วก็ให้พวก หิมะอะไรเนี่ยมันละลายออกไปจากรถเขานะคะเขาบอกว่าฉันนะไม่ต้องการนะตื่นมาแล้วมันอากาศหนาวๆแล้วฉันจะต้องไปขูดหิมะออกจากรถนะคะแล้วพี่กันก็เลยบอกว่าแล้วเดนมาร์กเนี่ยมันมีหิมะตลอด แบบสมมติว่ามีหน้าหนาวห้าเดือนหกเดือนเนี่ยมันมีหิมะทุกวันเลยเหรอเออมันไม่ใช่สวีเดนนะสวีเดนนี่คือเขายังมีหิมะตลอดนะคะแล้วก็มีหิมะเยอะแต่เดนมาร์กเนี่ยมันไม่ค่อยมีหิมะนะมันจะมาแบบเป็นช่วงๆแบบว่านานๆมาสองสามวันแล้วก็หายไปนะคะไม่ได้ไม่ได้มีทุกวันนะคะทุกคนนะ มันไม่จำเป็นเนี่ยพี่กันมองว่าเพราะว่าซื้อลงทุนติดตั้งตัวเนี้ย สองหมื่นห้าพันโคนนะคะก็เป็นเงินแสนกว่าบาทนะคะทุกคนนะ มันไม่ใช่น้อยนะคะทุกคนพี่กันก็เลยมองว่ามันสิ้นเปลืองนะคะมันไม่มันไม่ มันไม่จำเป็นนะคะ และอีกตัวหนึ่งนะคะอันนี้ตัวสุดท้ายแล้วนะ อันนี้ติดมาหลายเดือนแล้วแหละ กล้องวงจรปิดนะคะ เดี๋ยวจะเอาลงรูปให้ดูนะคะทุกคนเออเนี่ยเขาไม่รู้เขาจะติดทำเพื่ออะไรนะคะ เพราะว่าเราอยู่อพาร์ตเมนต์เราไม่ได้อยู่เป็นบ้านนะคะบ้านแบบเออเราอยู่ท่ามกลางบ้านหลังเดียวอย่างเงี้ยเออเราก็ต้องจำเป็นต้องติดใช่ไหมแต่นี่มันเป็นอพาร์ตเมนต์นะคะแล้วมันก็เป็นห้องข้างล่างอย่างเงี้ยมันไม่จำเป็นนะคะมันไม่จำเป็นที่จะต้องติดนะคะ ก็เลยขอมาเม้าท์มอยสามีหน่อยนะคะเนี่ยใช้เงินโดยที่ไม่จำเป็นนะเออเราก็เข้าใจนะคะว่ามันเป็นเงินเขานะคะแต่เพื่ออนาคตเนาะเราก็ต้องเก็บนะคะเออเนาะต้องเก็บเพื่ออนาคตนะไม่ใช่ว่าเอามาใช้ฟุ่มเฟือยนะพี่กันก็ว่าเขานะว่าเขาตรงๆนั่นแหละนะว่าเออให้เขาเก็บเพราะว่าเมื่อคืนก็คุยกันว่าต่อไปห้ามซื้ออะไรแล้วนะห้ามซื้ออะไรที่มันไม่จำเป็นนะคะอะไรที่มันไม่จำอะไรที่มันจำเป็นพี่กันก็เห็นด้วยนะคะแต่อันไหนที่มันแบบเฮ้ยมันแบบว่าทนได้เงี้ยเนาะเราก็ต้องทนนะไปซื้อตั้งสองหมื่นห้าพันโคน แสนกว่าบาทเนี้ยมันเนาะมันมันไม่ใช่ไงคะพี่กันมองแล้วมันไม่ใช่นะ ก็คลิปนี้ก็ขอเม้าท์มอยสามีแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบพระคุณทุกๆแรงใจนะคะที่แบบว่ามาให้กำลังใจพี่กันตลอดมาช่วยดูคลิปนะคะแล้วก็มากดไลค์กดแชร์ให้พี่กันนะคะขอบพระคุณมากๆค่ะสวัสดีค่ะ